Totomo
โตโต้โมวันนี้จะมาโม้หนังสือที่มีชื่อเรื่องว่าความตายครั้งที่มีความหมายมากที่สุดนะครับ คือพอเห็นชื่อเรื่องตอนแรกก็รู้สึกว่าข้างในมันต้องมีอะไรน่าสนใจแน่เลยนะจากสำนักพิมพ์พิคโคโลครับ พอไปอ่านแล้วโหดี ฮะดูแล้วรู้สึกว่ามันก็ ฮีลใจด้วยแหละฮะแล้วก็อ่านไป ประมาณนึงมันรู้สึกว่ามันให้ความสงบในจิตใจด้วยนะ มันจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ก็เป็นหนังสือที่เขียนโดยคุณเรเชลจอยส์ครับ แล้วก็ได้คุณธิดารัตน์เจริญชัยชนะแปลครับ เป็นเรื่องราวของคุณฮาโรฟลายครับ ที่เขาก็มีชีวิตครอบครัวที่ ก็เหมือนจะพังนะ เพราะว่าเขาอยู่กับภรรยาที่ชื่อมอรีนเนี่ยอยู่ด้วยกันมายาวนานโดยที่หลังๆเนี่ยแทบจะไม่ค่อยพูดคุยกัน แยกห้องนอนกันด้วยอีกต่างหาก แล้วก็เขามีลูกด้วยกันอีกหนึ่งคนลูกก็ออกจากบ้านไปแล้ว แล้วก็ลูกก็ไม่คุยกับเขาแทบจะอีกเลยด้วยอีกต่างหากครับ โอ้โห เรียกว่าชีวิตพังมากๆนะด้วยปัญหาที่ตัวเขาอะ เหมือนจะมีความเจ็บป่วยอะไรบางอย่างนะ ต้องไปอ่านเอาในหนังสือเล่มนี้ครับ แล้วก็จุดเริ่มเรื่องครับ มันอยู่ตรงที่เพื่อนเก่าของฮาโรเนี่ยนะฮะชื่อว่าควินนี่ครับ ส่งจดหมายมาบอกว่าเขาเป็นมะเร็ง ระยะสุดท้าย เป็นจดหมายที่ส่งมาเหมือนแบบจะบอกลาเลยว่างั้นเถอะนะทำให้ฮาโรเนี่ยโหตกใจมากครับ แล้วก็รีบกุลีกุจอรีบเขียนจดหมายเพื่อส่งตอบกลับไปครับ แล้วก็พอเขาเขียนจดหมายเสร็จเขาก็รีบออกจากบ้านเนี่ย จะไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์ครับ แต่งตัวอย่างดีเลยนะ ใส่เชิ้ตผูกไท ใส่รองเท้าแบบลำลองฮะเขาเป็นประมาณโบชชู ก็เดินไปพอจะส่งที่ตู้จดหมายตู้แรกเขาก็มีความรู้สึกว่า เขาอยากเดินต่อไปส่งให้ไกลขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงครับเขาก็เลยตัดสินใจไม่ส่งตู้แรก เดินต่อไปอีกครับ ไปถึงอีกตู้หนึ่งตู้ที่สองพอไปถึงแล้วเนี่ยนะก็ยังรู้สึกว่ามันยังไกลไม่พอ ไปส่งที่สำนักงานไปรษณีย์เลยแล้วกันนะเดินไปอีกระยะหนึ่งเขาก็เดินไปครับ แต่ว่าพอไปถึงที่ไปรษณีย์ใหญ่แล้วเนี่ยอยู่ดีๆเขาก็ ปิ๊งความคิดขึ้นมา อาจจะด้วยความที่ชีวิตเขามันแบบ อยู่ในลูปซ้ำซากจำเจ ตื่นเช้ามาคือใช้ชีวิตแต่ละวันเหมือนให้หมดไปวันๆนะ กินข้าวทักทายภรรยานิดหน่อยอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็ ดูนู่นดูนี่ แล้วก็เข้านอน ตื่นมาใหม่ก็วนอยู่แค่เนี้ย ความสัมพันธ์กับภรรยาก็ มีการพูดคุยกันน้อยมากในแต่ละวันอยู่แค่นั้นมีการบ่นกันไปบ่นกันมาอีกเล็กน้อยแล้วก็ไม่มีอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้น ไม่ได้แบบออกไปท่องไปเที่ยวหรือว่า เขาเรียกว่า เป็นความจืดชืดมายาวนานแล้วก็มีปัญหาหมักหมมกันมายาวนานทำให้ไม่ได้พูดคุยกันนะมันเหมือนแบบณวันเนี้ยเขาจุดระเบิดแตกอารมณ์ประมาณนี้พอไปถึงที่ไปรษณีย์ใหญ่ปุ๊บเขาปิ๊งไอเดียว่า เขาไม่ส่งละทางไปรษณีย์ เขาจะส่งจดหมายฉบับเนี้ย ไปให้ควีนนี่เพื่อนของเขาเนี่ย ด้วยมือของเขาเอง ด้วยการ เดินไปครับ
โอ้
เอา หนักเลยทีนี้เพราะว่าไอ้เมืองที่เขาอยู่อ่ะกับเมืองที่ควีนนี่อยู่นะในหนังสือบอกว่ามีระยะทาง ห่างกันประมาณ 1,000 กิโลเมตรครับ ถ้าเทียบ ประเทศไทยง่ายๆเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษนะครับ ก็ น่าจะประมาณ ชุมพรไปหนองคายครับ
โอ
แฮโรอยู่ชุมพร
้
ควีนนี่อยู่หนองคาย แล้วก็เขาก็เลยตัดสินใจโทรไปบอก นะที่โรงพยาบาลที่ควีนนี่รักษาตัวอยู่นะแต่ว่า พยาบาลเขาบอกว่าควีนนี่ไม่สามารถมารับสายได้ แฮโรเขาก็บอก พยาบาลไว้เลยว่าฝากบอกคนไข้ชื่อควีนนี่หน่อยว่าเขา กำลังจะไปหาจะเอาจดหมายไปให้ นะซึ่งพยาบาลเขาก็คงคิดว่านะในหัวตอนที่เขารับสายเขาก็คิดว่าแบบ คงอีกไม่กี่นาทีก็คงจะมานะเขาก็ถามว่าน่าจะมาถึงประมาณเมื่อไหร่เนี่ย นะคุณอยู่ที่ตรงไหนฮาโลก็บอกว่า ผมอยู่ที่ชุมพรผมจะเดินไปครับผม 1,000 กิโลเมตรพยาบาลนี่ช็อกอึ้งไปเลย ก็คิดว่า โหคนนี้น่าจะหนักแน่ๆหรือว่าบ้าหรือเปล่าแต่ว่าเขาก็รับเรื่องไว้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปบอกควีนนี่ให้ครับแล้วแฮโรก็เริ่มเดิน ไปอย่างนั้นเลยครับอายุเขาประมาณ60กว่าครับ ไม่ได้ใส่ชุดออกกำลังกายไม่ได้ใส่รองเท้าเดินไม่ได้ใส่รองเท้าวิ่งอะไรทั้งสิ้นแต่งชุดลำลองใส่เชิ้ตผูกไท เดินเอาจดหมาย 1,000 กิโลเมตรไปส่งครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นเขาเดินไปได้สักระยะนึงเนี่ย เขาไปแวะพักกินข้าวที่ปั๊มแห่งหนึ่งครับนะก็เป็นเหมือนแบบร้านสะดวกซื้อแล้วมีขายแซนด์วิชขายอะไรอย่างนี้ด้วยฮะเขาก็ไปซื้อแซนด์วิชในร้านสะดวกซื้อเนี่ยแล้วก็เขาก็เล่าเรื่องราวว่าเขากำลังจะเดินไปเนี่ยให้พนักงาน ขายฟัง แล้วพนักงานขายก็เหมือนแบบ ป้ายยาให้กำลังใจครับว่า จริงๆเขาก็มีญาติที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วก็ใช้วิธีการ เหมือนแบบว่า ให้ศรัทธาให้ความเชื่อมั่นส่งต่อไปถึงญาติเขามันทำให้ญาติเขาเนี่ย หายจากมะเร็ง
โอ
โอ้มันทำให้แฮโรนี่แบบใจฟูครับมีพลังมีกำลังใจว่า
้
เอาเว้ย นะมันใช้พลังช่วยรักษากันได้ถ้าเขาเดินไปหาควีนนี่เนี่ยเอาจดหมายไปให้ได้ไปพบเจอกันน่ะ ไม่แน่ มีโอกาสที่ควีนนี่อาจจะรอดจากมะเร็งระยะสุดท้ายนี้ก็ได้ โอ้โหทำให้เขาฮึกเหิมมากครับพอทานแซนด์วิชเสร็จเขาก็เริ่มออกเดินเลยครับหลังจากนั้นก็เจอเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายให้นึกภาพของภาพยนตร์เรื่อง Forrest Gump ที่เขาแบบว่า เจอปัญหาหนักมากๆในชีวิตตอนนั้นนะแล้วเขาก็เริ่มออกวิ่งอ่ะโหสนุก นะอ่านแล้วแบบว่า เขาก็ ออกไปเดินไป ดื้อๆเลยครับไม่มีการเตรียมตัวไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะหลังจากนั้นเขาจะเจอจุดเปลี่ยนอีกเยอะแยะมากมายนะแล้วก็เขาจะเดินไปถึง ไปหาควินนี่ได้อย่างที่เขาตั้งใจไว้หรือไม่แล้วก็การเดินครั้งนี้จะเปลี่ยนอะไรในชีวิตเขาอีกบ้าง ต่อจากนี้ต้องไปติดตามชมไปหามาอ่านกันเอาเองนะจ๊ะ
Totomo.